โหแจกจริงพี่นะวันหนึ่งวันหนึ่งทำงานได้แค่300 400เองพี่ ตอนนี้ผมใช้เวลา4นาที5นาทีเองพี่ ได้ลายมึงเลยพี่ นะพี่นะ มา จัดไปพี่ไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชม นะ มาดีครับ 2,578 บาท
You a fool's gold. Yes, I did.
โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนนะครับผมมาเราไปลุยกันนะครับผมมาเรามาอยู่หน้าเกมนะครับผมคงค่ายpgนะครับผมเกมชื่อว่า Surface Way นะครับผมมาใครอยากเล่นใครอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานะครับผมเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้ด้วยนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนนะครับผมมาเราไปลุยกันนะครับผมรออะไรครับพี่โอ้โหอย่าเสียเวลาพี่มา จัดไปพี่มา โอเคผมเบรก10 บาทเนาะพี่เนาะเบรก10 บาทพี่ เอาเบรก10 บาทพี่เบรกตามพอพี่ไม่ต้องเบรกเยอะๆนะบอกไว้ก่อนพี่ถ้า หมดตุนนี่ไม่มีใครช่วยนะพี่นะถ้าได้แล้วก็รีบทอมเงินพี่บอกไว้ก่อนนะพี่นะรีบทอมเงินพี่ นะโอเค มาเราไปลุยกันนะครับผมมาเบรก10 บาทลายนอก10หมดไปพี่รออะไรครับรออะไรครับคุณดูไปเราไปลุยกันมา จัดไป เอ้ยยังไงครับ1 บาท50 สตางค์โอ้โห ได้อยู่ครับผม scatter 3 scatter 3ได้ไหมพี่ ยังไงคุณดูครับ ยังไงครับโอ้โห super mega เวนะครับผม1,483 บาท50 สตางค์โอ้โหคุณดู ดูกันเอาไว้นะครับผม มา ไปต่อพี่รออะไรครับ760 บาทโอ้โห แจกจริงว่ะแตกหนาด้วยนะพี่นะบอกไว้ก่อนพี่ปังสุดๆนะพี่โอ้โหสุดยอดนะครับผมคุณดู ถ้าใครอยากเล่นใครอยากตามก็เล่นอยู่ใต้ของมันนะครับผมเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนนะครับผมเวลาในเวตรงครับผมมา ไม่มีคำตามไม่ต้องทำเถิมครับผมรับทุกธนาคารนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมฝากทอ1 บาท2 บาทได้ครับผมฝากทอออโต้นะพี่นะโอเค ไปต่อพี่รออะไรครับมา จัดไปไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชม6 บาทโอ้โห มา52 บาทโอ้โหคุณผู้ชมดูกันหน่อยโอ้ สุดยอดครับผมพระเจ้าช่วยโอ้โหแจกจริงพี่นะวันหนึ่งวันหนึ่งทำงานได้แค่300 400เองพี่ ตอนนี้ผมใช้เวลา4 นาที5 นาทีเองพี่ ได้ลายมึงเลยพี่ นะพี่นะ มา จัดไปพี่ไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชม นะ มาดีครับ 2,578 บาทโอ้โหคุณผู้ชม มาไปต่อพี่ มาไปต่อไปต่อพี่รออะไรครับแจกโอ้5 บาทเองโอ้โหแจกน้อยจังว่ะ5 บาทเอง ทีแรกแจกเยอะอยู่เนาะพี่เนาะทีแรกแจกเยอะอยู่พี่โอ้โห มาตอนนี้แจกน้อยแล้ว33 บาทโอ้โห78 บาท เฮ้ยแจกน้อยดิมามันต้องมีเวลาครับผมดูเวลาดีๆครับผมเวลานี้แจกจริงนะครับผมบอกไว้ก่อนพี่นะต้องดูเวลาดีๆครับผมเวลาไหนแจกจริงนะ ต้องดูกันเอานะครับผมคุณผู้ชม โอเค มาโอ้โหสุดยอดนะครับผมคุณดูโอ้โห มาผมต้องรีบไปทองลงแล้วนะครับผมต้องรีบไปทองลงแล้วนะครับผมโอเค ผมคลิปนี้ผมลาก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปใหม่เจอกันใหม่นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe หน่อยนะครับผมคุณผู้ชม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะครับผมมา โอเค490 บาทโอ้โหเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ see you again นะครับผมเจอกันใหม่นะครับผมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะครับผมถ้าคิดต่อไปนะครับผมให้กำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ
You a fool's gold. Yes, I did.